สวัสดีครับก็กลับมาพบกันนะครับกับเลขเด็ดพ่อเต็งหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ครับจะพามาดูเด่นบนอีกสูตรหนึ่งนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านั้นเราได้เด่นสามกับห้าไปนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูอีกสูตรนึงนะครับ สูตรนี้ก็ วิธีคิดง่ายๆครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตเขียนต่อเลยนะครับเพื่อเอามาเทียบกันดูนะครับ ก็จะใช้ <coughs> เริ่มจากงวดนี้นะครับ ถึงงวดนี้มันก็เดินนะครับเดี๋ยว เพราะมันมันเลอะแล้วเดี๋ยวเขียนงวดนี้ให้ดู ก็จะใช้แค่ หลักพันนะครับ พันหนึ่งครั้ง หลักสิบบนหนึ่งครั้ง แล้วก็สิบล่างหนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยสี่คงที่ครับ <coughs> ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ครับศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกสี่คงที่ครับได้เลขเก้าครับ ก็จะเป็นเด่นสองตัวนะครับเพิ่มหนึ่งแต้ม ก็ได้เลขศูนย์ครับ <coughs> นี่ครับ เก้าชนกันนะครับ ก็เข้านะครับ งวดต่อมาครับ เหมือนเดิมครับ หลักพันนะครับ หลักสิบบน สิบล่างบวกสี่นะครับ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ครับได้เลขสี่ สี่บวกสองได้หกครับ หกบวกสี่คงที่ครับก็ได้เลขศูนย์ครับ เพิ่มหนึ่งแต้มก็ได้เลขหนึ่งนะครับ เห็นหรือเปล่า <coughs> กับรางวัลออกเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับงวดนี้ ก็ชนที่ศูนย์ สามสูตรเลย งวดต่อมาครับ หลักพันหนึ่งครั้งสิบบนหนึ่งครั้งสิบล่างหนึ่งครั้ง บวกด้วยสี่คงที่ครับ แปดบวกศูนย์ได้แปดครับแปดบวกห้าได้สิบสาม สามบวกสี่คงที่ครับได้เจ็ดครับแล้วก็ได้ เจ็ดกับแปดนะครับ <coughs> ก็สามสูตรนะครับ ชนที่เจ็ดหมดเลยครับ รางวัลออกสามเจ็ดเจ็ดนะครับ ก็มานะครับ งวดต่อมาครับ หลักพันหนึ่งครั้งนะครับ หลัก สิบบนหนึ่งครั้งสิบล่างหนึ่งครั้งบวกด้วยสี่คงที่ครับ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ครับ สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวก สี่คงที่ได้สิบสามครับ แล้วก็ได้สามกับสี่ครับ ก็ชนที่สี่ สามสูตรครับ รางวัลออกแปดเก้าสี่นะครับ <coughs> งวดต่อมาครับ พันหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้งสิบล่างหนึ่งครั้งบวกด้วยสี่คงที่ครับ แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ดครับ เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง สองบวกสี่คงที่ได้เลขหกครับ แล้วก็ได้ หกกับเจ็ดนะครับ นี่ครับ <coughs> มาชนกับ สูตรแรกครับเลขหก ชนกัน ก็มาจับคู่กับเลขสามนี่ครับเข้า รางวัลออกห้าหกสามนะครับ มาดู งวดล่าสุดนะครับรุ่นงวดนี้ครับ หลักพันครับ เลขเจ็ด สิบบนเลขหกนะครับสิบล่างเลขสามครับ บวกด้วยสี่คงที่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนตรงนี้นะครับ เจ็ดบวกหกได้สิบสามครับ สามบวกสามเป็นหก หกบวกสี่คงที่ครับ ก็ได้สิบครับได้เลขศูนย์ครับ แล้วก็ได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ศูนย์กับหนึ่งทีนี้เรามา จับวินนะครับ จับวินเราก็ได้วินที่ สาม ศูนย์ครับ สามหนึ่ง แล้วก็ ห้าศูนย์ กับห้าหนึ่งครับ <coughs> ในชุดนี้ก็ไม่ทิ้งนะครับ สองสี่หกหกชุดนะครับ ก็ ขออนุญาตเน้นที่เลขห้านะครับ ผม ชอบเลขห้านะห้าชน สองศูนย์นี่ชนห้านะครับ นี่นะครับ ในวันที่ หนึ่งทับศูนย์สี่ทับ สองห้า หกแปดนะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าชอบก็ตามดูนะครับไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับ เป็นดูเพียงแค่แนวทางนะครับ <coughs> เห็นว่าเดินดีครับเอามาประกบชุดให้ ถ้าห้ามานะครับนี่ห้าชนสองสูตร ห้ามาก็ลุ้นว่า จะมาประกบชุดกับชุดนี้หรือเปล่าครับห้าศูนย์กับห้าหนึ่งครับ ในสูตรนี้นี่ส่วนมากจะเป็นหลักหน่วยนะครับ อาจจะเป็นตัวกลับนะครับศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้าก็ได้ครับ ลองดูนะครับชอบก็ตามครับไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่เข้ามาดูครับขอบคุณที่ติดตามกันครับ ขอโชคดีครับสวัสดีครับ